สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
จากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้อภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร โดยระบุว่าตลอด 7 เดือนไม่เสียใจที่ไม่ได้เป็นผู้บริหาร แม้ชนะเลือกตั้งสามารถรวบรวมได้ 312 เสียง ไม่เคยเสียใจที่ต้องเป็นฝ่ายค้าน ทั้งไม่เสียใจที่การอภิปรายครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตการเมือง ชีวิตทางการเมืองแขวนอยู่บนเส้นด้าย แต่พร้อมจะจากไปอย่างผู้ชนะไม่มีอะไรติดค้างใจอีกต่อไป และหากพรรคก้าวไกลจะถูกยุบก็ไม่เสียใจเพราะอาจทำให้ถึงเส้นชัยเร็วขึ้น ล่าสุดนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้โพสต์ภาพการอภิปรายของนายพิธาพร้อมเขียนข้อความภาษาอังกฤษผ่านแพลตฟอร์ม X ซึ่งสามารถแปลได้ว่าอาจจะเป็นวันสุดท้าย ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้แชร์โพสต์ของนายปฏิพัฒน์พร้อมเขียนข้อความคล้ายคลึงกันว่าผมเองใกล้แล้วเช่นกันดังนั้นพวกเราจงมาร่วมกันทำในสิ่งที่เราจะไม่รู้สึกเสียใจเมื่อนึกย้อนกลับไปกันเถอะครับ ทั้งนี้นายพิธานายปฏิพัฒน์และนายวิโรจน์ร่วมอยู่ใน 44 สสที่ลงชื่อเสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ว่ามีพฤติการเข้าข่ายล้มล้างการปกครองจากนโยบายหาเสียงแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112